มายถามว่าลูกมายอยู่ที่ไหน
เออ ตอนนี้ลูกแกอยู่โรงพยาบาลน่ะฉันฝากไว้ที่โรงพยาบาลรอให้พวกแกไปรับศพเอาเอง
ศพ แม่ มันลูกมายทั้งคนเลยนะ แม่พูดคำว่าศพออกมาง่ายๆหน้าตาเฉยได้ยังไง
อ่ะไม่แล้วแกจะให้ฉันทำยังไงก็ฉันพาไปไม่ทันเนี่ยพอไปถึงโรงพยาบาลเขาก็บอกว่าตายแล้วจะให้ฉันทำยังไง ฉันก็เคยบอกแกแล้วว่าลูกผู้หญิงอ่ะมันอ่อนแอไม่แข็งแรงเหมือนลูกผู้ชายฉันบอกให้แกออกแกก็ไม่ฟังฉันไง
แม่มันต้องบ้าไปแล้วแน่ๆจิตใจอำมหิตเกินไปไหม นั่นหลานแม่ทั้งคนเลยนะ ทำไมแม่ถึงคิดง่ายๆแบบนี้อะ แล้วลูกมายตายได้ยังไง